สายเลือดยามาดาต้องไม่มีเหลืออยู่บนแผ่นดิน เอ็งคือคนสุดท้าย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตต่อช็อตโดยผมจีน Viewfinder นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างภาพยนตร์มาดูกันแบบช็อตต่อช็อตครับว่าในตัวอย่างนั้นๆ มีช็อตไหนตรงไหนน่าพูดถึง น่าไปหารายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็น่ามาพูดคุยกันบ้างนะครับ และวันนี้เรามาพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ไทยที่ผมว่าเอาช็อตไหนมาวางก็มีเรื่องให้พูดถึงต่อจากนั้นมากมายนะครับ เพราะมันเป็นหนังย้อนยุคที่พูดถึงประวัติศาสตร์ในยุคสมัยอยุธยาของบ้านเราครับ นั่นก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าอโยธยามหาละลวยนั่นเองครับ อโยธยามหาละลวยนะครับเป็นงานในการกำกับของคุณใหม่ภวัฒน์พนังคศิริครับผู้กำกับที่ทำงานในด้านภาพยนตร์มาแล้วกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับเรียกว่าเป็นผู้กำกับมากฝีมือเลยแหละครับเจ้าตัวเนี่ยเคยทำผลงานมาหลากหลายแนวทางครับเรียกว่าตั้งแต่นาคปรกยันละครเรื่องบุพเพสันนิวาสอะไรแบบนั้นเลยครับโดยตัวคุณใหม่ภวัฒน์พนังคศิริเองเนี่ยบอกว่าผู้ชมจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ชมฝั่งที่ดูละครของแกมาเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับงานของแกตั้งแต่แกกำกับบุพเพสันนิวาสนะครับซึ่งเป็นละครแนวพีเรียดย้อนยุคเล่าเรื่องราวในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งตัวแกเองก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นยุคสมัยที่มีความน่ารักสดใสมีรายละเอียดมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่น่าสนใจครับและวันนี้เป็นโอกาสดีครั้งแรกครับที่คุณใหม่ภวัฒน์พนังคศิริจะมีโอกาสได้กำกับภาพยนตร์ที่มีเรื่องราวอยู่ในยุคสมัยนี้และเต็มไปด้วยองค์ประกอบต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรแมนติก comedy ไปจนถึงบู๊แอคชั่นรวมไปถึงแฟนตาซีเลยแหละครับ โดยอโยธยามหาลารวยนะครับเล่าเรื่องราวของตัวละครที่มีชื่อว่าเรียวสึครับตัวละครที่รับบทโดยคุณเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขนะครับเรียวสึเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่เกิดมาพร้อมกับความคลุมเครือครับแกจำได้ว่าพ่อแกเนี่ยเป็นซามูไรถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมส่วนตัวแม่เนี่ยถูกจับตัวไปครับเรียวสึก็เลยได้รับการเลี้ยงดูโดยหลวงตามาโดยตลอดซึ่งก็ตัวละครหลวงตาของเรียวสึนี่แหละครับที่เป็นคนสอนให้เขาได้รู้จักกับการต่อสู้เวทมนต์คาถาวิชาต่างๆนะครับจนอยู่มาวันหนึ่งเรียวสึต้องออกเดินทางเพื่อตามหาแม่ครับหลวงตาก็เลยมอบหมายให้กับอีกหนึ่งลูกศิษย์ของแกที่มีชื่อว่าทองนะครับร่วมทางไปกับเรียวสึครับจนกลายเป็นการประจนภัยที่ปนไปด้วยทั้งแฟนตาซีแอคชั่นรวมไปถึงโรแมนติกคอมเมดี้ด้วยครับ
สายเลือดยามาดาต้องไม่มีเหลืออยู่บนแผ่นดิน
จากตัวอย่างอโยธยามหาลารวยนะครับเปิดฉากให้เราเห็นชัดเจนครับว่าตัวละครเรียวสึน่าจะมีความสัมพันธ์ความผูกพันกับตัวละครที่เป็นบุคคลจริงมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์นะครับนั่นก็คือยามาดะหรือชื่อเต็มๆก็คือยามาดะนางามาสะนั่นเองครับ ยามาดะนางามาสะหรือว่าออกยาเสนาพิมุกนะครับมีชีวิตอยู่ในช่วงปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสามจนถึงปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับแกเป็นซามูไรชาวญี่ปุ่นครับที่เข้ามารับราชการดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชในสมัยอยุธยานะครับและได้รับบรรดาศักดิ์เป็นออกยาเสนาพิมุกครับตามที่มีการบันทึกไว้ทางประวัติศาสตร์เนี่ยยามาดะนางามาสะนะครับเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมครับโดยเดินทางมาพร้อมกับคณะทูตจำนวน หกสิบ คนเมื่อปี สองพันหนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับและหนึ่งในข้อมูลสำคัญที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับก็คือยามาดะนามางาสะเนี่ยเสียชีวิตที่นครศรีธรรมราชครับในปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยการโดนลอบสังหารซึ่งไอประเด็นที่ยามาดะนามางาสะซามูไรญี่ปุ่นที่มารับราชการในอยุธยาเนี่ยโดนลอบสังหารมันกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผู้กำกับหนังเรื่องอโยธยามหาระรวยนะครับเขาก็เลยหยิบเอาข้อมูลเรื่องนี้แหละทางประวัติศาสตร์นำมาต่อยอดเป็นเรื่องราวในอโยธยามหาระรวยครับ ซึ่งพอเราพูดถึงยามาดะนางามาสะนะครับในวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยเคยมีการหยิบยกเอาเรื่องราวของแกมาทำเป็นหนังแล้วสองครั้งเป็นอย่างต่ำครับครั้งหนึ่งก็คือในหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับมีตัวละครที่ใช้ชื่อว่าออกยาเสนาพิมุกซึ่งก็คือคุณยามาดะนี่แหละครับรับบทโดยนักแสดงชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่ายาโนะคาซุกินั่นเองครับรวมทั้งอีกหนึ่งเรื่องครับที่เคยเล่าเรื่องราวของยามาดะแบบเต็มๆนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องซามูไรอโยธยาในปี สองพันสิบ นะครับคนที่มารับบทเป็นยามาดะก็คือนักแสดงญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าเซกิโอเซกินั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปครับอโยธยามหาลารวยเนี่ยแสดงนำโดยคุณเจมส์จิรายุในบทของเรียวสึนะครับซึ่งการแสดงเป็นเรียวสึในหนังเรื่องนี้คือภาพยนตร์เรื่องที่สามในรอบแปดปีของเจมส์จิรายุครับนับตั้งแต่เรื่องแรกนั่นก็คือ First Love ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองครับและอโยธยามหาลารวยคือภาพยนตร์แนวพีเรียดเรื่องแรกในชีวิตของแกครับ โดยการรับบทเป็นเรียวสึในหนังเรื่องอโยธยามหารารวยเนี่ยนอกจากการเตรียมตัวในการแสดงไปจนถึงการฝึกซ้อมเพื่อเข้าฉากแอคชั่นเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เจมส์จิรายุต้องทำตลอดเวลาในการถ่ายทำก็คือแกต้อง makeup ให้เป็นคนผิวคล้ำครับซึ่งตามข้อมูลของอโยธยามหารารวยเนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าที่นักแสดงซึ่งรับบทเป็นพระเอกของเรื่องอย่างเจมส์จิรายุเนี่ยต้องมาทาตัวให้ผิวคล้ำเพื่อเข้ารับบทบาทเป็นเรียวสึในหนังเรื่องนี้เป็นเพราะว่ามันคือผิวคล้ำแบบคนอโยธยาครับผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับมนุษย์อยุธยาของคุณกำพลจำปาพันธ์เนี่ยหนังสือที่บันทึกทางประวัติศาสตร์แล้วก็รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับอยุธยาเอาไว้เนี่ยเขามีการเขียนถึงสีผิวในอุดมคติของคนสมัยอยุธยาครับในหนังสือเขียนไว้ชัดๆเลยครับว่าเดิมทีอยุธยาได้รับอิทธิพลมาจากเขมรมากๆนะครับขนบความนิยมแบบเขมรต่างๆนานาเนี่ยหลั่งไหลมาที่อยุธยาเป็นจำนวนมากครับผมว่าคล้ายๆกับที่วัยรุ่นไทยชอบเกาหลีณวันนี้เนี่ยแหละครับเมื่อขนบความนิยมจากประเทศไหนมาที่อีกประเทศหนึ่งสิ่งต่างๆก็ตามมาด้วยครับรวมถึงแฟชั่นทรงผมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและสีผิวครับ ขนบความนิยมจากเขมรที่เดินทางมาถึงอยุธยาณวันนั้นมันทำให้วัยรุ่นและคนอยุธยาในพศนั้นๆนะครับมีสีผิวในอุดมคติเป็นสีผิวเข้มแบบคนเขมรครับก่อนที่ฝรั่งจำนวนมากจะเริ่มเดินทางเข้ามาที่อยุธยานะครับทำให้คติความนิยมเรื่องผิวขาวเริ่มเข้ามาทดแทนเรื่องผิวสีเข้มครับ นอกจากตัวละครเรียวสึซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและเราได้เห็นจากในตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยก็คือตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเรื่องจำนวนมากไม่ได้เป็นตัวละครที่มีเชื้อสายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราเห็นได้ชัดๆเลยครับว่าหนังตั้งใจให้มีตัวละครเป็นลูกครึ่งนานาชาติอยู่เต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอาซิมที่เป็นแขกเปอร์เซียจีนลงที่เป็นตัวละครชาวจีนเกรกัวเดอบอตตัวละครลูกครึ่งชาวฝรั่งเศสซึ่งการจงใจสร้างตัวละครนานาชาติในหนังเรื่องอโยธยามหาละลวยครั้งนี้นะครับมันมาจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีการพูดถึงอยุธยาในฐานะของการเป็นเมืองท่าแล้วก็เป็นเมืองท่าที่มีคนต่างด้าวแบบนานาชาติเลยครับเข้ามาอาศัยอยู่ในช่วงเวลานั้นครับเราจะเห็นได้จากแผนที่โบราณที่เป็นแผนที่ของอยุธยานะครับที่มีการแบ่งเขตการปกครองแบ่งเขตการอยู่อาศัยเอาไว้อย่างชัดเจนครับมีค่ายของชนชาติต่างๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นค่ายโปรตุเกสค่ายฮอลันดาหรือว่าค่ายญี่ปุ่นครับกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ในอยุธยาในยุคสมัยนั้นนะครับประกอบไปด้วยทั้งพ่อค้าชาวต่างชาติที่มาตั้งถิ่นฐานแบบชั่วคราวในพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงนักบวชที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนาครับ โดยตามบันทึกของลาลูแบร์นะครับมีการกล่าวถึงชนชาติต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในอยุธยาเนี่ยระบุไว้มากกว่า สี่สิบ ชาติเลยครับซึ่งเมื่อมีชนชาติต่างๆอาศัยอยู่ในอยุธยาเลี่ยงไม่ได้แล้วครับที่จะต้องมีลูกครึ่งเกิดขึ้นในสังคมอยุธยาครับและประเด็นเรื่องลูกครึ่งในอยุธยาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าการผสมทางเชื้อชาติระหว่างพ่อค้าชาวต่างชาติกับหญิงชาวพื้นเมืองในอยุธยาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆครับและยิ่งไปกว่านั้นเราจะสังเกตได้ครับว่าลูกครึ่งที่เกิดในอยุธยาเขาไม่ได้มีการเดินทางตามพ่อกลับไปที่ประเทศของพ่อนะครับเมื่อผู้เป็นพ่อของลูกครึ่งเหล่านั้นเนี่ยมีการเดินทางกลับไปที่ประเทศของตัวเองครับประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องของการทิ้งลูกทิ้งหลานเอาไว้ที่อยุธยานะครับแต่มันเป็นเรื่องของการที่ณช่วงเวลานั้นมีการตรากฎหมายขึ้นมาครับว่าพระมหากษัตริย์ในอยุธยาถือว่าใครชาติใดก็ตามที่เกิดในอยุธยาให้ถือว่าเป็นคนไทยครับดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเดินทางออกจากอยุธยาไปอยู่ต่างประเทศได้ครับจึงนำมาซึ่งข้อสันนิษฐานนะครับว่าทำไมสังคมอยุธยาในยุคสมัยนั้นถึงได้มีลูกครึ่งชาติต่างๆอาศัยอยู่เต็มไปหมดครับ มีหลักฐานที่ทำให้เราได้เห็นชัดๆนะครับว่าความหลากหลายของเชื้อชาติในสมัยอยุธยาเนี่ยมากขนาดไหนนะครับอย่างจิตรกรรมฝาผนังที่วัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยก็แสดงให้เราเห็นครับว่าความหลากหลายทางชาติพันธุ์ในอยุธยาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้สูงแล้วครับว่าจะเกิดขึ้นจริงๆในยุคสมัยนั้นครับยิ่งไปกว่านั้นนักประวัติศาสตร์หลายๆคนก็ตั้งสมมติฐานเอาไว้นะครับว่าหญิงพื้นเมืองชาวอยุธยาจำนวนมากครับมีค่านิยมอยากจะแต่งงานกับชาวต่างชาติที่เดินทางมาทำการค้าครับเหตุผลก็เพราะการแต่งงานกับพ่อค้าชาวต่างชาติมันอาจจะทำให้พวกเธอสามารถยกฐานะขึ้นมาได้ครับ นอกจากเรื่องเชื้อชาติที่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยนะครับเรื่องไลฟ์สไตล์ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่าน่าพูดถึงหลังจากเราดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้แล้วครับเพราะเราเห็นได้ชัดๆเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นทีมงาน Production Design รวมไปถึงผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้เขาตั้งใจแล้วก็จงใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่จะสร้างไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นอโยธยาออกมาให้เราได้เห็นแบบเป็นรูปธรรมครับ ตามข้อมูลจากหนังสือมนุษย์อยุธยาของคุณกำพลจำปาพันธ์นะครับเรื่องเหล้าก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าพูดถึงไม่น้อยครับเนื่องจากในหนังเรื่องอโยธยามหาละลวยเนี่ยเราเห็นในตัวอย่างชัดๆเลยครับว่าเขามีโรงเหล้ามีร้านน้ำชาอยู่ในฉากแล้วก็น่าจะเป็นฉากสำคัญของเรื่องนะครับประเด็นเรื่องเหล้าในสมัยอยุธยาเนี่ยต้องบอกว่าเหล้าหรือว่าเครื่องดื่มมึนเมาก็เป็นที่นิยมในสมัยอยุธยาไม่ต่างกับปัจจุบันครับอย่างที่เราเห็นได้จากจิตรกรรมฝาผนังที่มาจากวัดใหญ่อินทรารามที่จังหวัดชลบุรีนะครับเราเห็นได้ชัดๆเลยครับว่าคนสมัยนั้นเขาก็ดื่มเหล้าไม่ต่างจากเราคนปัจจุบันครับ แล้วยิ่งย้อนกลับไปดูข้อมูลหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหล้าเรื่องเครื่องดื่มมึนเมาในสมัยอยุธยายิ่งเจอเรื่องน่าสนใจครับเพราะตามข้อมูลที่นักประวัติศาสตร์มีการตั้งสมมติฐานเอาไว้เนี่ยเขาคิดว่าคนสมัยอยุธยาเนี่ยน่าจะดื่มเครื่องดื่มมึนเมาสองอย่างเป็นหลักครับอย่างแรกก็คือกระแช่หรือว่าน้ำตาลเมาครับส่วนอีกอย่างก็คือเหล้าหมักของชาวพื้นเมืองที่เรียกว่าเหล้าอุหรือว่าอุนั่นเองครับนอกจากอุกับกระแช่ที่ชาวบ้านทำดื่มกันเองนะครับในสมัยอยุธยาเนี่ยมีการขุดค้นเจอหลักฐานทางโบราณคดีครับเขาขุดเจอที่บ้านฮอลันดาที่อยุธยาที่บ้านฮอลันดาในชุมชนชาวฮอลันดาในอยุธยาเนี่ยเขาขุดเจอทั้งแก้วไวน์ขวดไวน์อยู่ในบ้านครับซึ่งมันตรงกับบันทึกของลาลูแบร์ครับที่มีการบันทึกเอาไว้ว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยชาวอังกฤษแล้วก็ชาวฮอลันดาเป็นคนเอาเหล้าเอาองุ่นจากยุโรปแล้วก็เปอร์เซียเข้ามาครับ ตามเกร็ดข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับบาร์เหล้าหรือว่าร้านขายเครื่องดื่มมึนเมาในสมัยอยุธยาเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นของชาวต่างชาติครับไม่ว่าจะเป็นของพ่อค้าชาวฮอลันดาที่เขามักจะเรียกกันว่าเป็นบ้านเด็กกำพร้าครับเพราะมีการบันทึกเอาไว้ว่าเจ้าของบาร์เหล้าที่อยู่ในสมัยอยุธยาเนี่ยจำนวนมากมีการรับเลี้ยงเด็กลูกครึ่งเอาไว้ครับเพราะอย่างที่บอกครับเนื่องจากยุคสมัยนั้นลูกครึ่งไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศตามพ่อไปได้ทำให้มีลูกครึ่งที่ต้องอาศัยอยู่ในเมืองไทยในฐานะเด็กกำพร้าจำนวนไม่น้อยครับแล้วเจ้าของบาร์เหล้าที่เป็นชาวต่างชาตินี่แหละครับเขาเป็นคนรับเลี้ยงเด็กลูกครึ่งเอาไว้เองครับทำให้ร้านเหล้าหรือว่าบาร์เหล้าหลายๆร้านในอยุธยาเนี่ยมักจะถูกเรียกว่าเป็นบ้านเด็กกำพร้าครับหลักฐานที่ทำให้เราเห็นว่าร้านเหล้าหรือว่าบาร์เหล้าในสมัยอยุธยามักจะเป็นของชาวต่างชาติเนี่ยมีการวาดเอาไว้เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่วัดประดู่ทรงธรรมนะครับเป็นภาพร้านเหล้าของพ่อค้าชาวจีนที่มีคนไทยคนอยุธยามาเป็นลูกค้านั่นเองครับ จากเรื่องไลฟ์สไตล์นะครับขยับมาที่เรื่องของแฟชั่นกันบ้างดีกว่าครับเพราะทุกช็อตที่เราเห็นในตัวอย่างเรื่องอโยธยามหาละลวยโอ้โหแฟชั่นเขาจัดเต็มมากๆครับดังนั้นวัยรุ่นอยุธยาแต่งตัวแบบไหนไว้ผมแบบไหนอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับจากข้อมูลที่เราเจอนะครับมีการบันทึกเอาไว้ว่าตามประวัติศาสตร์นักประวัติศาสตร์หลายๆคนตั้งสมมติฐานว่าความจริงแล้วทรงผมของผู้ชายสมัยอยุธยาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะไม่ได้ไว้ผมสั้นตามแบบที่หลายๆคนนึกถึงในยุคปัจจุบันครับ แต่จากการสันนิษฐานไม่ว่าจากหลักฐานพวกภาพวาดอิงประวัติศาสตร์ตามวัดต่างๆรวมไปถึงภาพวาดอื่นๆที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับมีการคาดเดาแล้วก็ตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่าทรงผมของผู้ชายสมัยอยุธยาที่เป็นทรงผมซึ่งได้รับความนิยมมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นผมยาวครับเนื่องจากว่าในยุคสมัยนั้นคนจีนเริ่มเดินทางเข้ามาในอยุธยาแล้วแล้วแฟชั่นเรื่องผมยาวของคนจีนก็น่าจะมีอิทธิพลอยู่ในอยุธยารวมถึงประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับ เครื่องแต่งกายก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับรูปแบบของเครื่องแต่งกายของคนในสมัยอยุธยาเนี่ยเราสามารถหาได้จากภาพวาดของลาลูแบร์ครับราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่จากฝรั่งเศสที่เดินทางมาที่อยุธยาในช่วงปี สองพันสองร้อยสามสิบหก แล้วก็มีบันทึกเอาไว้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าบางตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้มีการสักรอยสักเอาไว้ครับซึ่งความจริงแล้วเรื่องรอยสักก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ครับเพราะรอยสักในสมัยอยุธยามีความหมายมากๆครับอันดับแรกรอยสักในสมัยอยุธยาเป็นการสักด้วยความจำเป็นครับไพร่หลายๆคนจำเป็นจะต้องถูกสักที่เขาเรียกว่าเป็นการสักเลขเพื่อระบุสังกัดกรมกองนั่นเองครับโดยการสักเลขเนี่ยเขาจะสักเอาไว้ไม่ได้ใต้ร่มผ้านะครับแต่จะสักเอาไว้ในจุดที่เห็นชัดๆครับไม่ว่าจะเป็นคอแขนขาหรือว่าที่ข้อมือครับนอกเหนือจากนั้นนะครับรอยสักของคนในสมัยอยุธยาเนี่ยก็สักตามความเชื่อแหละครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีหรือว่าสักเรื่องเวทมนต์คาถาครับ จากรายละเอียดที่มันเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักที่เป็นวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นไลฟ์สไตล์ไปจนถึงเรื่องสีผิวนะครับอีกหนึ่งจุดที่ผมว่าน่าสนใจและน่าจะหยิบยกมาพูดถึงหลังจากเราดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยไปแล้วก็คือเรื่องของพระสงฆ์หรือว่าพระภิกษุในสมัยอยุธยาครับ จากตัวอย่างเนี่ยมีการเล่าให้เราฟังอย่างชัดเจนครับว่าตัวละครเรียวสึซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องถูกเลี้ยงมาโดยหลวงตาซึ่งตัวละครหลวงตาที่เป็นพระในสมัยอยุธยาเนี่ยมันทำให้เรานึกย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาครับว่าความเป็นจริงแล้วพระสงฆ์มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนในยุคสมัยนั้นครับ ตามข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับภิกษุในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นชนชั้นอภิสิทธิชนครับเพราะอะไรเพราะพระเป็นผู้ชายแต่ไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานครับและด้วยความที่การเป็นพระทำให้ไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานเนี่ยทำให้มีไพร่จำนวนมากครับที่เลือกจะไปบวชเป็นพระเพื่อจะเลี่ยงไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานตามกฎหมายครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับการบวชไปเป็นพระเนี่ยจะทำให้ได้เรียนหนังสือครับเมื่อใครก็ตามที่บวชเป็นพระจบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสึกออกมาก็จะสามารถไปรับราชการต่อได้ครับดังนั้นพระภิกษุในยุคสมัยของอยุธยาเนี่ยเป็นชนชั้นที่มีทั้งอิทธิพลแล้วก็มีการศึกษาเรียกว่าทรงอิทธิพลในสังคมอยุธยาเลยก็ว่าได้ครับ นอกเหนือไปจากเรื่องที่มันสามารถเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์จริงๆบันทึกต่างๆทางประวัติศาสตร์ได้นะครับในหนังเรื่องอโยธยามหาละรวยเนี่ยมีการเพิ่มทางฝั่งของจินตนาการที่น่าสนใจเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่มีความแฟนตาซีมีเรื่องของเวทมนต์คาถาเรื่องราวทั้งหมดถูกเล่าอยู่ภายใต้แกนเรื่องที่ดูมีความเป็นโรแมนติกและผสม comedy หน่อยๆนะครับเรื่องราวของอโยธยามหาละรวยจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรนี่คือช็อตต่อช็อตโดยผมจีน Viewfinder ครับที่เราถือโอกาสนี้เป็นโอกาสดีได้มาพูดถึงไลฟ์สไตล์ในสมัยอยุธยาของวัยรุ่นกันนะครับแต่เรื่องจริงของจริงทั้งหมดของอโยธยามหาละรวยจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นอันนี้ต้องรอพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ครับสองธันวาคมนี้กับอโยธยามหาละรวยทุกโรงภาพยนตร์และนี่คือช็อตต่อช็อตจากผมจีน Viewfinder นะครับในคลิปนี้หมดเวลาแล้วคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องไหนคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้านใต้ได้นะครับหรือใครมีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสามารถถกเถียงหรือว่าพูดคุยกันได้ไปกว่านี้อีกแล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ครับเดี๋ยวผมเข้ามาอ่านวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ